ศิลปะ สาระ ทัศนศิลป์
ทัศนศิลป์ภาคต่างๆในประเทศไทย ทัศนศิลป์พื้นบ้านภาคต่างๆ มีรูปแบบที่เป็นเอกลักษณ์ของตัวเอง ทัศนศิลป์พื้นบ้านหลายอย่าง แม้จะเป็นชนิดเดียวกัน มีประโยชน์คล้ายคลึงกัน แต่จะแตกต่างกันไปในแต่ละท้องถิ่น โดยได้รับอิทธิพลจากธรรมชาติ วิถีชีวิต ความเชื่อ ศาสนา วรรณกรรม ประเพณี วัฒนธรรม ของแต่ละท้องถิ่น เกิดเป็นการสร้างสรรค์ผลงานที่มีคุณค่า โดยเน้นประโยชน์เป็นสำคัญ ตัวอย่างทัศนศิลป์พื้นบ้านของแต่ละภาค
ภาคเหนือ งานแกะสลักไม้ เป็นศิลปะพื้นบ้านที่พบมากในภาคเหนือ เพราะเป็นแหล่งที่หาวัตถุดิบได้ง่าย ลวดลายที่แกะสลักมีหลากหลาย ซึ่งส่วนมากเกี่ยวกับวิถีชีวิตวัฒนธรรมของชาวเหนือ ร่มของทางภาคเหนือเป็นหัตถกรรมพื้นบ้านอย่างหนึ่ง ซึ่งนอกจากจะนำไปใช้สอยในชีวิตประจำวันแล้ว ยังสามารถใช้ประดับตกแต่งเพื่อความสวยงามได้ด้วย ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ผ้าขิด เป็นผ้าทอลวดลายต่างๆ โดยการซ้อนสานเป็นลวดลาย โดยใช้ความประณีตมาก ผ้าขิดใช้ในการแต่งกายของชาวอีสาน แคน เครื่องดนตรีภาคอีสาน ทำจากไม้ไผ่ ซึ่งเป็นวัตถุดิบที่หาได้ง่ายในภูมิภาค ภาคกลาง หุ่นกระบอก ตัวละครที่ใช้ในการแสดง ส่วนหัวแกะด้วยไม้ที่มีน้ำหนักเบา เช่น ไม้ทองหลาง ส่วนลำตัวทำจากไม้ไผ่ ปลาตะเพียนสาน ทำจากใบลานนำมาสานเป็นตัวปลา แล้วประกอบเป็นโมบาย แขวนไว้เพื่อความเป็นมงคล ภาคใต้ ผ้าบาติก ลวดลายสีสันเกิดจากการนำสีมาระบาย ลงบนเนื้อผ้าหรือย้อมผ้า โดยใช้เทียนปิดส่วนที่ไม่ต้องการให้สีติด ซึ่งก็คือลายเส้นของภาพนั้นนั่นเอง หนังตะลุง เกิดจากการนำหนังวัวมาแกะเป็นลวดลายตัวละครต่างๆตามแม่แบบ เพื่อใช้เป็นตัวละครประกอบการแสดงพื้นเมืองของภาคใต้